ยังไงยังไงยังไงโฮ้ยรอดอ้ยู่เฮ้ยเสียวเสียวเวอร์เป็นยังไงอุ้ย
อุ ย อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยพี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่งอ้า
อุ๊ยๆ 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 ๆ
ยไปแล้ว
โอ๊ย ๆจุ๊บแจง
อุ้ยไวด้วยเขาวิ่งไวมากค่ะทุกคนช่วยด้วยอย่า ไฮสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับจุ๊บแจงกับพี่กิตอีวา gamer กันอีกแล้วค่ะยาฮู
โอ
รอบนี้นะคะเรามาอยู่กันใน
้
Squid Game นะคะซึ่ง Squid Game อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นด่านใหม่เลยก็ว่าได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งมีการแบบเกณฑ์กันมาบอกด้วยนะว่าสำหรับ map นี้ที่เรากำลังจะเข้าไปเล่นกันนั้นอาจจะเป็น Squid Game ของซีซั่นที่สามซึ่งจะเป็นของซีรีส์จริงๆด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะสนุกขนาดไหนแล้วเราจะรอดไปได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
โอ้ โอ้โฮ นี่มันสปอยล์เนื้อเรื่องเลยนะเนี่ย
Squid Game อันเนี้ยอาจจะเป็นด่านใหม่ของซีซั่นสามก็ได้อะพี่กิตไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าอ๋อก็คือให้เราขึ้นไปโหนบาร์อย่างเงี้ยเหรอไม่รู้อะ
โอ้โฮ โดนสปอยล์แล้วเนี่ย โอ้มันแข่งยังไงอะ แค่ข้ามฝั่งมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เพลงอะไร เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย มันหล่น
เฮ้ยเกือบไปแล้วเชียวเฮ้ยบาร์มันหล่นด้วยอะพี่กิตเราจะรอดกันไหมเนี่ยถ้าอย่างนั้นครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะแข่งอะไรนะดวงล้วนๆเลยอะ
เออ อยู่ที่ดวงของเราด้วย My God
โอ้แล้วคาปิบาร่านี่คือนายเล่นได้ด้วยเหรอนายแขนสั้นไปหรือเปล่า นี่อย่ามาว่าฉันนะมาดูถูกฉันเดี๋ยวแกก็ตาย
เออ
เอา
เดี๋ยวเขา หัว หัวเขาจะติดหรือเปล่า?
เออแล้วดูเอามาตั้งสามตัวทำไมชีวิตเขาโชคดีขนาดนี้เนี่ยเขาไม่ตกเลยนะไม่ตกไม่ตายเฮ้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 ย
เหลือสามคนไง
สามคนสุดท้ายดูดิว่าใครจะรอดว้ายทำไมเขาไวอ่ะเฮ้ยเขาก็โดดไวอ่ะพี่กิเขาขี้โกงมันเนี่ยแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนว่าเขาจะโดดไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาต้องเกาะตรงนี้อย่างเดียว
โอ้โฮ ใช่เหลืออันสุดท้ายแล้วอะ
ขอให้ตรงนั้นมันตก
ดูดิ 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 จะหล่นเปล่า ดูดิ
อุ้ยไม่หล่นดวงดีเกินอุ้ยจบเลยพี่กิตครั้งนี้เนี่ยแหละเราต้องเล่นให้ชนะให้ได้ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนที่เขาจะมาเล่นเกมนี้เริ่มเยอะแล้วนะดูดิเต็มไปหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะรอดไปได้ไหม
อุ๊ยไม่ โอ้โฮ แต่หมดเวลาแล้ว มา มาเริ่มเกม อืม เร็ว ๆ ๆ ๆ
กติกาการแข่งขันของเราเพียงแค่ทุกคนเกาะไว้ให้ดีและอาศัยดวงของตัวเองให้พร้อม
ฮึบฮึบ
ไม่รู้แล้วว่ะเอ้ยเอาอะไรดีอะเขาบอกว่าดวงแจงจะพึ่งแบบสีเขียวอะแจงดวงสีเขียวจะอยู่ตรงนี้ละกันอยู่กลางๆแล้วสีเขียวสีเขียวอยู่กับพี่กิตละกันนะไม่นะอย่าบอกนะว่าเราตกอันแรกกับพี่กิต
เฮ้ย อาสีเขียวอะสีเขียวสีเขียวอะ อา นะ
เฮ้ยทางขึ้นปิดแล้วเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเฮ้ยอีกผู้หญิงคนนั้นอะไรน่ะทำไมเขายืนได้อะโอเค
Oh no เออ โอ้ไม่ใช่สีเขีย่ว
ยังอยู เฮ้ยอย่ามาเกาะตรงนี้เยอะไปเลยพี่กิตเอาไงดี
ไปสี ไปสีเขียวอีกอันหนึ่งไหม?
โอเคปะปะปะฮึบ
ทางไหนอะโอ้
ฮึบ
นู้น เหรอ โอเค
ฮึบ ฮึบเฮ้ยแล้วถ้าแบบข้างหน้าเราตกทำไงอะ
อุ๊ย ถ้าเกิดข้างหน้า ข้างหลังตกนี่คืออยู่ อยู่ยาวนะ บอกเลยอยู่ยาวนะ
โอ้ my god
อ้าว มีคนโดดไปลงไปแล้ว อ้าว โดดไปทำไม?
แต่ถ้ามันฟูปุ๊บถ้ามันฟูเมื่อไหร่แต่จะโดดเมื่อนั้นโอเคปะ
อา
ยังไงยังไงยังไงโฮ้
อุ๊ยรอดๆ
ยรอดอยู่ อุ้ยเสียวเสียว
ๆ เฮ้ย มันสีเขียวอันเมื่อกี้ที่เราอยู่นี่
ใช่อะดิ
โอ้โฮ
อะให้พี่กิตเลือกมั้งเลย
เอาแล้ว ๆ
เราเราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเราต้องอยู่แถวๆเนี้ย
พี่ว่า เออ ขอขอสีน้ำเงินขอสีน้ำเงินรอบนี้โอ้โหมีคน
เฮ้ยแล้วสีน้ำเงินมันเยอะเกินไปปะเนี่ย
เฮ้ยมีธานอสอยู่ข้างพี่ด้วยดูดิใส่ใส่แว่นยิ้มเลย
เห็นแล้วหล่อจริงเชีย
โอ้ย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 
เฮ้ยเสียวเสียวเวอร์ เป็นยังไง อุ้
อุ้ยเฮ้ย
ยเรายังรอดอุ้ยเสียว
โอ้สีเขียวจุ๊บแจงเมื่อกี้เห็นไหมดูถ้าเกิดเจาะก่อไว้ก็เหลืออยู่อันเดียวเอาแล้วเอาแล้ว
เออ ยังไงอะ ตอนนี้เราเหลืออยู่สามก้านแล้วพี่กิตเราไงดี
เหลือน่าจะเป็นรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วเอาสีแดงเอาสีม่วงเหรอสีม่วงก็ได้นะ
โอ้โห อ่ะสีม่วงอะ สีม่วงน่าจะได้อยู่อันนี้ไม่ใช่สีชมพูนะนี่คือสีม่วงดูซิว่าดวงเราจะเป็นยังไงสำหรับรอบนี้
อืม รอบสุดท้าย
ยังไง ยังไงยังไงจะฟูไม่ฟูฟูตรงเราไหมฮึบฮึบ
ฮ่า
เฮ้ย
พวกเรารอดวู
วู้ฮู้ ชนะแล้
้
ว
โอ
เราจะได้สามารถแบบว่าไปเกมต่อไปได้ด้วยนะพี่กีดแต่ว่าจะบอกว่า
้ เฮ้ย
ตอนนี้เนี่ย map Squid Game ที่เราเคยเข้าไปเล่นน่ะเขามีอัปเดตแล้วนะจำได้ไหมไอ้หน้าแยกอะที่จะไปแย่งแฟนโกโกวาแล้วเขามาไล่เราอะตอนนี้มีตัวใหม่แล้วด้ว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตัวใหม่นั้นจะเป็นตัวอะไรและน่ากลัวขนาดไหนลุยเลย
เฮ้ยเอ้า โอ ตัวอะไรอะตัวอะไร
มาแล้วค่ะทุกคนสำหรับแบบนี้นะคะจำได้ไหมที่เราเคยวิ่งหนีน้องโกโกวากับแฟนแล้วก็เจอร่างหน้าแยกของเขาด้วยดูดีน่ากลัวมากเลยเนาะแต่ว่าครั้งนี้นะคะเขามีตัวใหม่มาเป็นธานอสหน้าแยก
โอ้โห Nightmare Door เฮ้ย
มาอีกตัวแล้วค่ะทุกคน
โอ้โห
แล้วดูดิท่าทางเขาเท่มากเลยนะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับแบบนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วบ้างรู้สึกว่าจะมีห้องใหม่ด้วยนะพี่กิตแล้วก็จะมีตัวใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าห้องใหม่มาหรือยังอะดิปะลุย
เออไปไป let's go
ฮึ บ
อุ้ยมาถึงก็เจอเลยอ่ะ
ว้าย ฉันเป็นแฟนคลับคุณค่ะคุณธานอส
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าตอนนี้ธานอสเขาจะไม่มีสติแล้วนะคะทุกคน
เขาคลั่งเขาคลั่งแล้วโอ้ย
โอ้
เขาเหมือนซอมบี้ตัวยักษ์นะ
อุ้ยแล้วท่าทางการวิ่งเขาแบบดูน่ากลัวมากเลยอะเราไปหาดูดีกว่านะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีห้องอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า
อุ้ย ไปไป go go
ปะ ตอนนี้นะคะ
ตายไหม
เออวิวิพี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่งอ้า
อุ้ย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 
ย ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยจุ๊บแจงว่ะ
อุ้ยไวด้วยเขาวิ่งไวมากค่ะทุกคนช่วยด้วยอย่าอย่าทำหนูค่ะธานอสเออ
ไม่รอด
ตัวนี้วิ่งไวกว่าโกโกวา
เออจ้ำสุดๆอ่ะ
โอ้ โคตรโหดอ่ะแล้วดูดิ
โอ้ย ไม่เห็นโกโกวาเลยนะตอนนี้เห็นแต่ธานอสเนี่ย
ใช่หรือว่าเขาจะแบบไม่มีโกโกวาแล้วหรือเปล่ามีแต่ธานอสอย่างเดียวหรือเปล่า
โอ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงไม่โอ้โห
ไปแล้วเจ็บออกมาแล้วพี่กิตไปเร็ว
อุ้ยโกโกวาอยู่ฝั่งนี้
ตอนนี้นะคะเรากลับเข้ามาอยู่ใน map ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีห้องใหม่อัปเดตเข้ามาหรือยังรู้แต่ว่าตัวใหม่ที่มันเข้ามานั่นก็คือคุณธานอสนั่นเองครับผม
โอ้ยทางนี้เหรอทางนี้มัน อุ้ย
ทางไหนดีพี่กิต
ไปห้อง ไปห้องไอ้นี่ก่อนก่อนไหมห้อง
ไปปะปะ
มิงเกิล
ปะปะปะไป mingle ก่อนเพราะว่าห้องอื่นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันจะมีอัปเดตมาตอนไหน
หัวจุย
ไปเร็วว้ายวิ่ง
หักมุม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 
หักขาหักแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันกลับมา
โอ้
โอ้โห
โอ้โหน่ารักเลยทำไงเนี่ย
โห คอมโบคนเป็นแฟนกันมันก็อย่างนี้แหละนะ
เออ
เฮ้ยถามจริงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพอตัวเริ่มเยอะขึ้นอ่ะมันยิ่งแบบยากนะคะทุกคน
มัน
ฮึบ
มันดูยากขึ้นแล้วมันดูมันไม่ติดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ใช่
โอ้ยมันไล่ถึงอย่างนี้เลยเหรอ
ไปพี่กิตไป พี่กิตออกมาเร็ว ทางนี้น่าจะปลอดภัยสุดแหละดีกว่าห้องรอเพราะห้องรอธานอสเข้าไปบุกแล้วอะทุกคนตามเรามารอฉันด้วยฉันอยากรอนายนะแต่ว่าฉันรอไม่ได้ดิ
อืม โอ้ย ตรงไปตรงไปตรงไป
โอเค
พี่ว่าตรงไป
เราเลาะริมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
โอ้โห เมื่อกี้เห็นโกโกวาวิ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
ว้ายนั่นไงเห็นโกโกวาวิ่งเนี่ยมาจริงเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ยากไปปะเนี่ยเฮ้ยพวกนายอย่ายืนล่อกันอยู่ตรงนี้สิไม่งั้นเดี๋ยวมันก็วิ่งมาตรงนี้กันหมดหรอกโอ้โหพวกเขานี่ไม่
มันเกินไปไปไปเปลี่ยนฝั่ง เออ อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ย โอ้ย วิ่งมาถึงฝั่งนี้เลยวิ่งมาถึงฝั่งนี้โอ้ยโอ้โหอ่ะ
วู้ ว้า
โอ้โห มัน มัน มันโหดขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ใช่ โอ้โหน้องโกโกวาก็มาทารอก็มี ชอนซูยังมาอีกนี่คือห้องอะไรเนี่ย อุ้ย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 
เอ้า
อุ้ยพี่กิต
เจอมิงเกิลยัง
จะอยู่ห้องห้องกีฬาสีมันมีอันเนี้ยห้องอัปเดตใหม่ที่มันเข้ามาก็คือห้องกีฬาสีจริงๆแล้วยังเรายังไม่เคยลงเลยเนาะพี่กิตเกาะกำแพงไว้พี่กิตเฮ้อ
พี่กำลังไป โอ้ย
เนี่ยแหละห้องใหม่
โอ้โห มาไถในขนาดนี้นะ
เราได้สัมผัสแล้วกับห้องใหม่อ่ะโมโหอ่ะ
โอ้โห
ปะ เอาใหม่
ห้องใหม่คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องใหม่คือห้องเมื่อกี้ไงห้องกีฬาสีไง
อ๋อ
ไปใหม่
อืมจะมีห้อง
พร้อมนะพี่กิตไป
โอเค
มันจะมีห้อง
จะมีห้องไหนอีกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะสะพานกระจกเรายังไม่มีเลยอ่ะ
ห้องกีฬาสี ห้องกีฬาสี ห้องนี้จำได้เลย
นี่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 เนี่ยดูดิ
เออ
ชอนซูหน้าแย่เขาไม่ทำอะไรเราเลยอ่ะหุ่น
มาทำอะไรอ่ะ
โอ้กอดได้ด้วย
อุ้ยไปเกาะข้างหน้าเลย
อย่างนี้ยองฮีก็คือต้องแบบหึงเหรอปะนี่เรา
โอ้ยเจ๊ไปเกาะอย่างเงี้ยเลย โอ้โห
กลัว ตายแล้วเขินเกาะอยู่นะคะเนี่ย
เกาะด้วยอ่ะ เกาะไม่ได้
<laughs> และห้องนี้นะคะก็คือห้องใหม่ที่ตอนแรกเราเข้ามาเล่นมันไม่มีเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะคะเป็นห้องสายรุ้งกีฬาสีที่เราเคยมาเล่นกันไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่าจะมีห้องอื่นอีกหรือเปล่า
อืม
ปะ
โอ้ระวังนะ Jubjang อุ้ยตอนซูมาแล้ว
วายพี่กิตไปแล้ว ห้องกระจกเราไปไม่ได้พี่กิตว้า
อุ้ยโกโกวามาแล้วจุ๊บแจงอ่ะ
ย ตัวใครตัวมันค่ะแจงวิ่งแล้วจ้า ฮึบ
โอ้โนทางตัน
ฮึบ ฮึบ
จุ๊บแจงวิ่งหลาจุ๊บแจงแล้ว จุ๊บแจงไปแย่งแฟนเขา
แจงเห็นแล้ว
ทางตัน ทางตัน
โอเคไปไปไป มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกยองฮีอ่ะ
แกจะกลับมาแย่งแฟนฉันอีกแล้วใช่ไหม
อืมฉันไม่ได้แย่งสักหน่อยฉันก็แค่กอดเขาเฉยๆเองอ่ะคนเรามันก็ไม่เคยโทษคนว้ายนั่นไง
โอ้ย นี่ไง นี่ไงเจอเลย
มันกระทืบฉันจริงด้วย โอ้ my god เห็นไฟแดงๆไล่ตามมาแบบนี้รู้เลยมีคนมาหาเราชัวร์ แต่เราไม่สนหรอกนะเราจะเกาะกำแพงฮึบ ฮ่า
อยู่ไหนอ่ะ
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกว้าฮ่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 าตอนนี้เจงอยู่ห้องกีฬาสีมีชอนซูไล่ตามเรามามันไม่ไปไหนเลยทำไงอะนี่มันรอแต่ฉันปะเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้กลับไปหาแฟนเถอะนั่น
อุ้ย
แกเอาแฟนฉันมาเก็บไว้ที่นี่เหรอ
ว้า
ฉันไม่ได้เก็บเลยยองฮีแกจะบ้าเหรอเอา
โอ้โห
เอา
โดนเลย
ยองฮีมันฆ่าฉันนะที่ฉันปีนกำแพงอยู่อ่ะ
โอ้โห
ดุจริงๆทุกคนคะเราจะไปหาห้องมิงเกิลให้เจอให้ได้เราจะได้รู้ว่าห้องมิงเกิลมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ไม่รอดนะ มาเร็ว
กลุ่มปะกลุ่มปะเกของเราไป เราจะต้องเจอมัน เฮ้ยมันจะลากอะไรมาปะเนี่ย ไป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 พี่กิตไป คนนะบอกว่าอย่าตามเรามาได้ไหมเฮ้ยเจอแล้วอุ้
มามา โอ้
ย มีประตูไหนเปิดแล้วหรือยัง
กุมบะกุมบะเก
ไม่มี
อ้าว ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมีห้องใหม่อัปเดตมันแค่ห้องเดียวเท่านั้นเองอะนอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลยนะคะทุกคนโอ้โห
Oh no
มุมเดิมเลยอ่ะฉันปีนแล้วฉันปีนกำแพงละ
โกโกวาเข้าไม่เข้ามาแล้ว
ไม่ต้องมายุ่งนี่ฉันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเคค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะเราสองคนก็มาอัปเดตให้ดูกันแล้วนะว่าพอมันมีอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างซึ่งแจงบอกตรงๆเลยนะคะว่าสำหรับแบบนี้นั้นยากกว่าเดิมเยอะมากเพราะเขาอัปเดตตัวใหม่มาใช่ไหมหนึ่งคือธานอสวิ่งเร็วเวอร์และมี
เฮ้ย เออ ใช่
speed ในการวิ่งเท่าเดิมแต่มันมีตัวเยอะขึ้นนะคะก็คือแบบโหวิ่งไล่เราจะจัดเลยกว่าจะหาเจอแต่ละห้องเนี่ยยากเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับพี่กี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ศัตรูเพิ่มขึ้น
subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันจ้า ยาฮู